3-5 มีนาคมนี้ทั่วไทยอากาศร้อนถึงร้อนจัดค่ะ บางพื้นที่ทะลุ 40 องศาเซลเซียสแล้วนะคะ จากนั้น 6-8 มีนาคมต้องระวังพายุฤดูร้อนค่ะ กรมอุตุนิยมวิทยาคาดการณ์ช่วงวันที่ 3-5 มีนาคมนี้ เมฆฝนมีน้อยค่ะ อุณหภูมิสูงขึ้นกลางวันอากาศร้อนถึงร้อนจัด อุณหภูมิสูงสุดจะอยู่ที่ประมาณ 35-40 องศาเซลเซียส เพราะฉะนั้นออกนอกบ้านต้องพกร่มกันแดด ผู้ที่ทำงานกลางแจ้งนานๆต้องระวังอาจมีอาการโรคลมแดดนะคะ รวมถึงเด็กเล็กผู้สูงอายุและผู้ป่วยติดเตียงต้องดูแลอย่างใกล้ชิด ขณะเดียวกันค่ะ ก็อาจจะมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้บ้างในบางพื้นที่นะคะ ส่วนมากฝนจะตกประมาณช่วงบ่ายถึงค่ำและจากนั้นค่ะ 6-8 มีนาคม ลมเปลี่ยนทิศทาง เนื่องจากยังมีมวลอากาศเย็นกำลังปานกลางแผ่ลงมาปกคลุมบ้านเราอยู่นะคะทำให้ลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงใต้พัดปกคลุม เกิดเป็นพายุฤดูร้อนขึ้นได้ค่ะ โดยเกิดขึ้นในระยะแรกบริเวณภาคอีสานตอนล่าง ภาคกลางตอนล่าง ภาคตะวันออกกรุงเทพและปริมณฑลต้องระวังพายุฤดูร้อน โดยจะมีฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงและอาจมีลูกเห็บตกได้นะคะ เกษตรกรต้องเฝ้าระวังผลผลิตทางการเกษตรอาจได้รับความเสียหายได้ในระยะนี้ พื้นที่เสี่ยงภัยเป็นพิเศษนะคะจะอยู่ทางภาคอีสานและภาคตะวันออกค่ะ สภาพอากาศในแต่ละพื้นที่เป็นยังไง คอมเมนต์เข้ามาเล่าให้เราฟังกันได้นะคะ และฝากติดตามข่าวสารกับ TNN Earth ได้ผ่านทุกช่องทางข้างล่างนี้เลยค่ะ